สวัสดีทุกท่านนะครับแล้วก็ใครไม่อยากดูกดข้ามไปเนาะนะครับไม่ได้ว่ากันนะครับคลิปนี้ทำให้คุณเป้โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็กับผู้เล่นสายประชิดนะนะครับสำหรับผู้ผู้ที่เล่นกายล้วนนะครับหรือว่ากายผสมธาตุก็ได้แล้วแต่ ผู้เล่นนะครับที่จะเลือกใช้แล้วกันนะครับเอาละผมไปเริ่มที่ passive ก่อนแล้วกัน นะครับเอาง่ายๆนะครับจะได้แบบ ถ้าดราม่ามาผมไม่รู้จะทำยังไงนะครับบางบางครั้งขี้เกียจตอบด้วยแล้วที่สำคัญนะตอนนี้ผมเล่น ติดเกม Rust นะครับไอที่แบบเป็นแนว Survivor แล้วก็ SCUM นะครับก็ติดอยู่สองเกมนี้ด้วยนะครับก็ PoE ก็ยังทำอยู่ก็ไม่ได้จางหายไปไหนนะครับก็ถ้าหายไปก็อยู่สองเกมนี่แหละนะครับเริ่มที่ passive ก่อนนะครับ ผมเล่นเป็น Druid นะนะครับ Druid เลยความสามารถของเขาเนี่ย เป็นของ class Slayer นะครับก็จะมีเพิ่มความเสียหายนะครับค่อนข้างเยอะและศัตรูเนี่ยลบค่า ตัวคูณ critical เนี่ยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวเชียวแล้วก็เพิ่ม base ของ item เนี่ยนะครับเช่นยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะ เช่นดาบนี้เนี่ยนะครับก็คือโอกาสโจมตี critical เนี่ยมันไม่ถึงแปดเนาะมัน หกจุดหกห้า นะครับก็คลาสนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยปรับเป็นแปดให้นะครับก็ถือว่าโอเคเพราะว่าดาบไซรัสของเราเนี่ยมันจะเป็น กระหลองก้องเอาง่ายๆ damage ไม่มีทำได้เพียงเดียวคือเรียก mirage นะครับหรือว่าเรียกเงาของเราออกมาซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมทำ ไว้ใน สามจุดเก้า หรือเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็ damage ค่อนข้างล้นแต่ว่าตอนนี้ล้นกว่านะนะครับก็เลยมีคนเล่นตามด้วยผมอยากให้กระจ่างกันเลยทีเดียวเชียวนะครับก็ดาบกระลองก้องของไซรัสเนี่ยยังไงก็โอกาสคีไม่ถึงแปดนะครับก็เลยคาร์ดนี้ก็ปรับให้นะครับสองเล่มนี้ก็เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะนะครับ ส่วนความมือนะครับก็เพิ่มความแม่นยำนะครับให้ให้กับเราถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะฟาดเนี่ยก็คือเราจะ skill ได้ไกลขึ้น บอกก่อนนะ ทั้ง class และ passive นี้สามารถเล่น skill ได้ทั้งหมดเลยนะครับเกี่ยวกับประชิดเล่นได้หมดนะเพียงแค่คุณเนี่ยเปลี่ยนแค่ gem เท่านั้นเองนะนะครับเอาละ แล้วก็เพิ่มพื้นที่ส่งผลด้วยนะครับแล้วก็อยู่กับศัตรูเท่าไหร่เนี่ยเขาจะมีค่าความเสียหายประชิดให้นะครับสูงสุดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยส่วนตัวเนี้ย เป็นไฮไลท์พิเศษเลยนะครับก็คืออ่ะการดูด ก็คือทำให้เราเนี่ยมีพลังชีวิตที่จะสู้ต่อไปเดินข้างหน้านะครับหรือว่า move on ไปเก็บเลเวลนะครับเท่านั้นเองนะ ตรงนี้ก็เป็น overkill นะครับก็คือการฆ่าไปแล้ว damage ที่มันเหลือล้นเนี่ยมันจะทำการ overkill คือรีเลือดนะครับไม่ว่ากรณีใดก็ตามที่เราเลือดลดเนี่ย มันจะพืชขึ้นมาให้นะครับภายในที่ overkill ยังทำงานนะซึ่งประเด็นสำคัญ ทำให้ build เนี่ยมันอึดมากๆเลยนะครับเอาละปิดของสวมใส่ก่อนนะครับ passive ผมลากออกมานะครับก็คือเป็นการโจมตีกายภาพ แล้วแต่ท่านผู้เล่นจะตามทันหรือไม่ทันนะ ก็เอากอคลิปเอาเลยครับถ้าดูทันก็จะเข้าใจเลยนะแล้วคลิปนี้เนี่ยผมทำมา ต้องบอกว่าหลายลีกแล้วด้วยนะครับก่อนที่เขาจะเปลี่ยน patch ใหม่ซึ่ง build นี้ผมไม่ได้ไปลอกใครมาแน่นอนนะครับซึ่งดู ดูช่องผมเก่าๆเนี่ยดูได้เลยนะครับว่าผมทำมาแต่ก่อนซะด้วยซ้ำนะเอาล่ะ ล่างลงมาเลยนะครับความเร็วเนี่ยเราไม่จำเป็นมากนะครับเพราะว่าเรามี buff แล้วก็มี Onslaught ไว้ช่วยส่วนตัวนี้ไว้อัพนะนะครับเพื่ออัพ endurance แล้วก็เพิ่ม int นั่นเองเป็นสำคัญเลยที่สายประชิดเนี่ยครับ แล้วก็มาเชื่อมนะครับอ่ะ จะมีคนถามว่า แล้ว Chainmaker ที่ผมได้เนี่ยมันได้มายังไงนะครับเพราะว่าบางท่านไม่มีนะครับก็คือถอด jewel อันนี้ออกนะครับของอาโกย่านั่นเองนะครับที่เคยทำไว้ในคลิปก่อนนู้น จริงๆอันนี้มันเป็น Iron Gift นะครับ จากคุณสมบัติของ jewel อันนี้นะเมื่อใส่เนี่ย มันจะเปลี่ยน part อ่ะ passive node ใหญ่นะครับ ของเราเนี่ยโดยอัตโนมัติแล้วก็เพิ่มความสามารถของ passive node กลางและ node เล็กด้วยนะครับฉะนั้น มันจะเพิ่ม stat ในของ passive node เล็กนะครับหรือว่ารูเล็กๆแบบนี้นะอันนี้แบบนี้เขาเรียกว่าเล็ก node กลางก็คือ node แบบนี้นั่นเองนะนะครับก็คือเพิ่มความสามารถไปอีกหนึ่งบรรทัดนั่นเอง แล้วแต่ผู้เล่นจะสุ่มได้นะครับของผมเนี่ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบเอ็ด ได้อะไรบ้างท่านผู้ชมตามดูนะไม่กักของเลยนะครับ เพราะทุกบางคลิปผมกักของแล้วกันนะครับผมยอมรับนะ เอาละ node นี้คือเบิ้ลความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้คือตัวคูณ ประชิดนะตัวคูณประชิด critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความแรงมันเลยมาตรงนี้ เพิ่มพลังชีวิตขึ้นอีกสี่หน่วยอ่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วทุกอย่างเนี่ยบวก strength หมดเลยนะครับฮะมันก็เลยเพิ่มพลังชีวิตขึ้นไปอีกได้อีกนะ แล้วตรงนี้ก็เพิ่มอ่าเพิ่มผลของ buff Fortify นะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ พอมีตรงนี้ปุ๊บเราก็เลยต้องเล่นกับ Fortify แล้ว Fortify นะครับของ Divergent เจาะเกาะอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Divergent นะของ Divergent เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับกับสายกายภาพก็คือการเจาะเกาะนั่นเองหรือว่าการท่วมท้นค่ากายภาพ นะครับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นผมเลยมาเล่นนะครับแล้วก็ลากลงมานะนะครับ Fortify นะครับเมื่อเรามีผลเมื่อไหร่นะครับหรือว่า buff ขึ้นปุ๊บหน้าจอนะนะครับเพิ่มความเร็วโจมตีขึ้นอีกสามเพิ่มความเสียหายอีกสิบนะครับเพิ่มผลอีกทำให้เราอึดขึ้นอีกนะเอาง่ายๆนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีนะครับแล้วก็ความเสียหายรวมไปเสร็จตรงนี้บอกเลยครับ damage มันจะมหาศาลมากๆไม่ว่าคุณจะเล่น skill อะไรก็ตามนะนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูในคลิปเลยนะครับเดี๋ยวจะหาว่า พูดแล้วมันจริงหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะครับผมเผอิญช่องนี้ไม่ใช่ช่องขี้โมนะครับทำให้ดูกันสดๆไปเลยนะนะครับเอาละต่อมานะครับ ค่ากายภาพ ตัวคูณ critical ส่งผลต่อค่ากายภาพเยอะที่สุดแล้วนะครับกับค่า damage ฉะนั้นเอาไปเลยนะครับค่าประชิดนะครับ ตัวคูณประชิดแบบนี้นะนะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ย ต้องบอกว่า ถ้าไม่มั่นใจว่า Mirage นะครับหรือว่าไอเงาสะท้อนเนี่ยมันจะออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ สลับจากตัวคูณ critical นะครับมาเพิ่มเป็น โอกาส นะครับหรือว่า cri chain นั่นเองนะนะครับเพิ่มโอกาสคริให้มันมากขึ้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วกันนะครับสำหรับผมโอกาสคริมันล้นอยู่แล้วนะนะครับแล้วลากลงมานะนะครับเพิ่มความเสียหายดาบ โอกาสคริและความเร็วนะครับแล้วก็ความเสียหายตัวคูณ critical ด้วยนะครับสถานะการเจ็บป่วยส่งผลต่ออะไรบ้างนะครับเลือดไหลนะครับย้ำอีกครั้งว่าเลือดไหลเนี่ยส่งผลนะครับซึ่งคำสาปของเราเนี่ยใช้ Blocker Ability มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่โจมตีไปแล้วไม่ว่าจะเป็นมิลาดอ่าเงาสะท้อนของเรานะครับหรือว่าจะเป็นตัวเราเองนะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สถานะเลือดไหลย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าติดแน่นอนนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วบวกกับความเร็วของดาบด้วยนะครับติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าที่ผมใช้เนี่ยเป็น Blade Fury นั่นเองนะครับ Blade Fury โอกาสโจมตีโอกาสโจมตี critical เนี่ยจำเป็นมากๆนะครับกับสายแยกร่างมิลาดนั่นเองนะนะครับมันจะแยกร่างให้เองให้เองอัตโนมัติเมื่อเราครินะฉะนั้นการบวกบอสนะครับมันจะมีปัจจัยอยู่ง่ายมากนะครับเพียงแค่คุณสไลด์ไปแล้ว skill ทันทีนะครับมิลาดเราจะโจมตี มิลาดเคลื่อนที่ไม่ได้นะย้ำอีกครั้งเงาสะท้อนของเราเคลื่อนที่ไม่ได้ถ้ามันทำการ chain อยู่ฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังแล้วดูวงของเราด้วยนะครับว่าเฮ้ย เงาสะท้อนเรามันถึงเงาอ่ามันถึงบอสไหมท่านเองนะนะครับ ผมใส่ จีอาร์ Jewel Cluster แปดจุดนะครับย้ำอีกครั้งว่าแปดจุด สองข้างเลยนะครับใส่สองข้าง ถ้าเอา damage ล้วนๆนะครับไม่บวกป้องอ่าการป้องกันใช้แบบเก่าซะดีกว่ามีเบิ้ลนะครับเพิ่มผลคำสาปแล้วก็ ท่วมทนกายภาพนะนะครับแต่ตอนนี้ผมเอาเลเวลนะครับก็คือฟาร์มด้วยอะไรด้วยเก็บเลเวลด้วยนะครับก็เพิ่มความเร็วนะครับแล้วก็ความเสียหายกายภาพมีท่วมทน คือ ขาดไม่ได้เลยคือการเจาะเกราะนะครับหรือว่าท่วมทนป้องกันกายภาพอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับส่วนตรงนี้ก็ ต้านทานทุกธาตุเหมือนกันครับสองวงผมใส่เหมือนกันหมดเลยนะนะครับก็เหมือนกันหมด ตรงนี้ก็มีเบิ้ลนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงจากท่วมท้นนะแล้วก็เพิ่มทุกธาตุกันนั่นเองนะเอาความเร็วออกเพราะว่าความเร็วค่อนข้างเยอะแล้วนะครับส่วนมาขวาขวาดูให้ดีนะ ตรงนี้ผมไม่ได้อัพนะครับการ chain ผมไม่ได้อัพนะนะครับส่วนตรงนี้นะครับอัพเพิ่มความแม่นยำโอกาสที่ย้ำอีกครั้งวงนี้อัพไปเลยนะ มาตรงนี้นะครับอัพทั้งวงเลยครับเพิ่มความแม่นยำด้วยฉะนั้นตีแล้ววืดไม่มีความหมายนะครับผู้ที่มีความแม่นยำน้อยเนี่ยตี แทบไม่เข้าเลยนะสำหรับสำหรับสายประชิดนะครับย้ำอีกครั้งนะเพราะสายประชิดความแม่นยำส่งผลมากๆนะนะครับขึ้นไปด้านบนนะครับเอาเลือดเอาความเร็ว ความแม่นยำนะครับตัวคูณ critical วง Jewel แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกใช้วงนี้หรือเปล่านะนะครับส่วนมากเขาไม่ใช้กันแต่ผมอัพดีกว่านะครับเพราะว่าการต้านทานผมเอาจากตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับแบบนี้นะ ส่วนจีเวลทุมใส่ก็เพิ่มค่ากายภาพความเร็วพลังชีวิตแล้วก็ความอาการต้านทานทุกท่านนั่นเองนะนะครับอ่าโอเคนะครับส่วนด้านซ้ายมีอะไรบ้างนะครับด้านซ้ายผมก็วงล่างเรียบร้อยแล้วเนาะอย่าลืมอัพ Endurance วงนี้ด้วยนะครับ เป้อย่าลืมอัพนะเปลี่ยนจากถุงมือมาอัพ Endurance อันนี้นะนะครับมันจะคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับส่วนซ้ายมาเพิ่มเลือดนะครับถ้า level up อีกหน่อยก็เอาทั้งวงก็ได้นะครับ เลือดเยอะแล้วมันคุ้มไหมมันจะตายง่ายไหมนะครับถ้าคุณป้องกัน คุณต้องใช้วิธีหลบการหลบแบบดิจิตอลนะครับย้ำอีกครั้งนึงว่าหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลเลยอ่ะแบบวัดแบบ นักเตะเซียมยี่เนี่ยมันจะดีกว่านะนะครับถ้าคุณไปอัพค่าเกราะค่ากายบางครั้งนะคุณโดน one shot มาคุณจะหงุดหงิดนะครับซึ่งคุณเคยโดนมาแล้วผมผมรู้แหละนะครับหลบพยายามเนี่ยถ้าอ่ะโอเคเมื่อตัวเราเนี่ยเปล่าๆเลยนะครับ โอกาสตายเนี่ยมีสูงมากจาก one shot แล้วทำไงไม่ให้ตายนะครับ เมื่อ Fortify ไม่ทำงานให้กดขวดไว้นะครับขวดบล็อกมันก็ได้ พอเพิ่มค่าเกราะค่าบล็อกนะนะครับอย่างน้อยคุณก็ลดความเจ็บปวดน้อยลงแหละเอาง่ายๆนะครับหรือถ้าคุณมี Fortify แล้วขวดไม่ต้องกดก็ได้หรือจะกดคู่กันก็ได้ทำให้คุณเจ็บน้อยลง น้อยลงลงเข้าไปอีกแบบนี้นะนะครับโอเค ส่วนถามว่า อ่ะผมใส่ไว้วงหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าต้านทานเนี่ยผมไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะบวกของเท่าไหร่นะนะครับเอาละ passive แล้วเนาะนะครับทีนี้ของสวมใส่ ผมใช้หมวกหมีทุกครั้งนะนะครับทุกลีกแทบทุกลีกเลยดีกว่าทุกลีกเลยดีกว่าที่ผมเล่นประชิดผมจะใช้หมวกหมีเนื่องจากมันบวกค่า DEX ค่อนสูงมากๆเลยถ้ามีหมวกไหนบวกบวก DEX สูงกว่านี้บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับซึ่งมันไม่มีแน่นอนนะครับและที่สำคัญคือมันมีบวกเลือดถึงร้อยร้อยหน่วยนะ หนึ่งร้อยหน่วยโอ้โหพระเจ้าของ unit บางอย่างมันก็ดีนะครับย้ำอีกครั้งเลยนะครับแล้วก็มีโอกาส critical ให้เราด้วยนะรวมถึงความเร็วในการโจมตีหมวกนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ DEX ก็ไม่ต้องอัพ เลือดก็ไม่ต้องอัพเยอะอ่าเลือดก็ลดทอนบางจุดได้นะครับเพราะว่าเลือดจากหมวกมันค่อนข้างสูงแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาส critical ด้วยนะครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยได้ ได้ครบครบเซตแหละเอาง่ายๆนะครับดาบหาแรงๆแบบเนี้ยสักข้างหนึ่งนะครับเอาแค่ข้างเดียวพอลงทุนไม่ต้องเยอะนะครับเอาข้างเดียว เอามือหลักเนี่ยเอาให้หนักนะครับ แค่ข้างนี้ข้างเดียวพอแค่นั้นทุกอย่างจบนะนะครับแล้วข้างซ้ายเนี่ยไอ้ข้างขวานะครับหรือว่ามือรองเนี่ยเราเล่นดาบสายรัดอยู่แล้วนะครับหาที่มันแบบออฟแบบ เมื่อเราฆ่ามอนแล้วได้ Onslaught แล้วก็เพิ่มผลพื้นที่แบบนี้ สวยมากนะฟาร์มง่ายมากนะครับฟาร์มสะดวกมากด้วยนะครับส่วนสร้อยนะผมใช้นะครับเป็นสร้อยแบบ ความทรงจำนะครับซึ่งมันการันตีอยู่แล้วตัวคูณ critical ไม่เปลี่ยนแปลง โอเค ผมห้าแถวมีอะไรบ้างนะนะครับเพิ่มความเสียหายกายภาพแบบเอา tier สุดเลยนะครับโอกาส critical เลือด ดูดความเสียหายโจมตีกายภาพพลังพลังชีวิต แล้วก็ การรี mana นั่นเองนะครับคือการรี mana เนี่ยมันส่งผลต่อ Chain Breaker นะครับฉะนั้นเมื่อเราใช้ไปให้มันขึ้นมาให้เร็วที่สุดแบบนี้คุ้มกว่าส่วนแหวน ก็เอาให้แรงที่สุดเลยไปข้างหนึ่งนะครับทั้งประชิดเองนะครับทั้งค่ากายภาพตัวคูณ critical พลังชีวิตบวกสามเอาให้เยอะเอาให้สุดเลยข้างหนึ่งนะครับส่วนอีกข้างหนึ่งก็แบบนี้ครับกันธาตุให้สุดเช่นเดียวกันนะครับ พลังชีวิตนะแบบนี้นะครับทุกธาตุเอาไฟและน้ำแข็งนะครับแบบนี้แล้วก็มีกายหน่วยแล้วแต่ท่านผู้ชมจะหาใช้นะแหวนเนี่ยผมแค่บอกเป็นคร่าวๆนะนะครับเสื้อเอาให้สุดเช่นเดียวกันนะครับถามว่าถ้าขายเนี่ยผมตั้งไว้หนึ่ง million แน่นอนนะนะครับ พลังชีวิต เอาให้สุดเลยนะนะครับแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ต้านทาน chaos เสื้อเนี่ยผมเลยต้านทาน chaos เนี่ยไม่ติดลบหกสิบนะนะครับเหลือยี่สิบเจ็ดแล้วนะนะครับก็ ถือว่าโอเคแหละนะครับ โอกาสสิบห้าได้ power charge เมื่อเราได้ power charge มาตัวคูณ critical เราจะได้ด้วยฉะนั้นมันจะเพิ่ม damage ให้เราอีกต่อหนึ่งแหละนะครับนี่คือเสื้อที่ผมใส่ที่ใครๆถามกันนี่คือเสื้อนะตอบโจทย์ให้เลยนะครับว่าใครถามว่าเสื้อผมใส่แบบไหนผมใส่แบบนี้นะนะครับ ทุกแถวทำได้เอามาโชว์หน่อยนะครับเอาละโอกาส critical ผมผม tier อ่า tier หนึ่งเลย super tier หนึ่งเลยดีกว่านะครับมันตันอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ผมได้ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับกดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับจะได้ไม่ ไม่หาว่าคีโมนะนะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า เพิ่มพื้นที่ส่งผลพร้อมกับ ระเบิดความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะครับไม่ใช่ สามเปอร์เซ็นต์ นะนี่คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้น super white มีสองแถวมีแถวโอกาสโจมตี critical แล้วก็แถวระเบิดนั่นเองนะครับเรียกว่า super white นั่นเอง เพิ่มพื้นที่ส่งผลเนี่ยผมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นผมไม่ต้องอัพพื้นที่ส่งผลอะไรเลยจาก passive นะครับนี่ครับเดี๋ยวกดให้ดูนะ passive ผมไม่ได้อัพพื้นที่อะไรเพิ่มเลยนะครับฉะนั้นวงผมจะใหญ่เต็มหน้าจอโดยอัตโนมัตินะครับเนื่องจากอาวุธและสองคือเสื้อนะครับนี่คือ การ combo กันระหว่างอาวุธและเสื้อนะครับทำให้ passive เราไม่ต้องไปเอื้ออัพอย่างอื่นเลยนะครับแล้วก็ พลังชีวิตเป็นหน่วยและเปอร์เซ็นต์แบบนี้นั่นเองนะนะครับแล้วแต่ซึ่งคุณจะลบบวกลบบวกเลือดก็ได้นะครับให้มันแบบ ร้อย ร้อยยี่สิบก็ได้แล้วแต่คุณนะครับซึ่งผมทำแบบนี้นะนะครับเข็มขัดใส่ตะขาบแบบนี้เลยนะครับเพิ่มความต้องบอกว่า เพิ่ม damage ได้หนักหน่วงมากๆนะครับแล้วก็ มีเลือดให้กับท่านผู้ชมได้ด้วยนะนะครับเพลินมากๆเลยถุงมือนะผมเล่นเป็นประชิดนะครับแล้วก็ สาม op ต้องมีแหละนะครับคือประชิด เสียหายกายภาพแล้วก็ Culling Strike นี่คือสิ่งที่ต้องมีนะในถุงมือนะครับถ้าถุงมือใช้ unit อยู่นะครับเปลี่ยนเป็น rare โดยทันทีดีกว่านะครับมันจะมันจะดูดีกว่าด้วยนะครับคลิปนี้ผมปล่อยไหลยาวเนาะนะครับเพราะว่าทำบิวให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เผื่ออัดไปเล่นกันนะครับรองเท้า ต้องมีนะครับสองออฟนี้นะมี Tailwind หนึ่งนะครับแล้วก็มี สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ผลลื่นไหลด้วยนะครับลื่นไหลคืออะไรนะหลบ skill เวทนะครับหลบ skill attack เนี่ยมันดีมากเลยแหละนะครับซึ่งบอกได้เลยเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยกด ultimate ให้ไม่ดูเนี่ย ในสถานะลื่นไหลเนี่ยมีโอกาสลบหลีกเวท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มความเร็วขึ้นที่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยนะครับซึ่งมันจะอยู่ตรงหน้าจอผมลง map ให้ท่านผู้ชมได้ดู map หนึ่งดีกว่านะครับเอาง่ายๆเอาละจะเอา skill อะไรนะนะครับ อ่ะหกลิงก์มีอะไรบ้างนะครับมี Blade Fury แล้วแต่นะ จะใช้อะไร skill เล่นก็ได้นะครับบอกเลยว่ามันเพลินเหมือนกันนะ แต่ว่าห้าลิงก์ผมมีแบบนี้นะครับ Awaken Brutality เปลี่ยนแม่งทุกอย่างให้เป็นค่ากายภาพเลยไม่สนค่าอื่นเลยเอาง่าย Melee Physical Damage Support เอาเป็น Awaken นะนะครับเพิ่มประชิดขึ้นอีกแบบชนิดแบบหูดับตับไหม Pulverize นะครับเพิ่มพื้นที่ส่งผลแล้วก็เพิ่มประชิด หนักที่สุดแล้วแหละเอาง่ายๆนะครับที่มันส่งผลเนี่ยมากๆนะ Divergent Fortify นะครับเพิ่ม ประชิดนะครับเร็วรวมถึงถ้าเป็น Divergent จะบวกเจาะกายอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็จะเป็น Divergent นะครับ การทิ่มแทงมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทิ่มแทงขึ้นอีกหนึ่งหน่วยนะครับและ Water Eye ที่ผมใส่ดูให้ดีนะ ผมใส่เป็น Water Eye แบบนี้ครับ เอาแค่สองแถวให้โชว์ก่อนนะเดี๋ยวสามแถวมาเดี๋ยวดราม่าอีกนะนะครับว่าตามของไม่ทันนะครับเพิ่มความเสียหายกายภาพเอาให้เยอะที่สุดนะเอาง่ายๆนะครับแล้วก็ไฮไลท์ด้านล่างเลยทิ่มแทงคุณจะอยู่นานอีกสองครั้ง นี่นี่คือทิ่มแทงอยู่ได้นานอีกสองครั้งบวกอะ Divergent ห้าเปอร์เซ็นต์ มีมิลาดสองตัวบวกเราเนี่ยมีโอกาสทำ แป๊บเดียวเนี่ยห้า ห้าวิคุณได้แล้วเอาง่ายๆนะครับถึงแปดหน่วย แล้วมันมีมิลาดกี่ตัวคุณนับเอาเลยครับว่า มันทิ่มแทงเท่าไหร่นะครับ ไม่พูดเยอะนะครับไม่เขาเรียกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเดี๋ยวหาว่าขี้โม้นะครับลง map ให้ดูดีกว่าเอาง่ายๆนะครับ เอา map ไหนดีอะนะครับแบบนี้เลยแล้วกันนะครับอยู่บนสุดนะครับผมว่าผมจะฟาร์มหน่อย เดี๋ยวจบคลิปนี้แหละผมก็ไปเล่น SCUM นะครับกับ เพื่อนๆต่อนะนะครับ ถูกยิงฐานแตกเลยอ่ะอยู่ถูกถูกยิงบ้านเนี่ยเอาง่ายๆนะครับซึ่งกำลังปวดเฮดกันเลยแหละนะครับจะไปแก้แค้นกันนะครับเดี๋ยว จบแมปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับเอาง่ายๆเออ ถ้าคุณอยากเล่น skill อื่นนะนะครับแค่คุณมีพ่วง Awaken Multi Strike นะครับซึ่งผมทำลาสแลก แล้วนะนะครับทำคลิปไว้แล้วแต่ว่าเห็นพวกดราม่าเกี่ยวกับเสื้อนะครับก็เลยเขียนลงนะนะครับมันเคี้ยว ก็เดี๋ยวหาเดี๋ยว คือมันเป็นช่องผมเนาะแล้วแต่ผมจะทำหรือไม่ทำก็ได้เนาะใช่ไหมนะครับถ้าใครอยากดูลาสแลกนะนะครับก็เมนต์กันมานะผมหวดเนี่ยนับจำนวนทีได้เลยนะครับมาเวนถึงกับหงายท้อง เปลี่ยน state แทบไม่ทันเลยอะนะครับเพราะว่าลาสแลกมันแรงมากบวก Awaken ด้วยนะครับ เอาละ เป้เป้ดูให้ดีนะห้าลิงก์เนี่ย หกลิงก์เนี่ยเรามี Blade Fury นะครับ Brutality นะตามไม่เทนนะ อันไหนเป็น Awaken ก็ซื้อตามพี่แล้วกันนะครับมันจะได้ง่ายๆนะครับเป็น Awaken Melee ด้วย Power List ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม อันนี้สำคัญมากยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามต้องมีนะนะครับแล้วก็ Divergent เนี่ยยี่สิบ ยี่สิบก็ได้แล้วแต่เรานะครับแล้วก็ ส่วน Divergent Impound เนี่ยต้องยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเท่านั้นนะนะครับมันถึงจะดูดีนะนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงมากด้วย อ่ะลงแมปให้ดูเลยนะครับบอสนับกันกี่วิดีกว่าไปครับไปลุย บางคนจะถามนะเสื้อระเบิด ห้าเปอร์เซ็นต์ มันดียังไงนะครับเดี๋ยวดูนะไอ้พวกเป็นแถวแล้วพวกแบบติดติดกันนะ หายกจอเลยนะครับ อ่ะเอาละนะครับบิวนี้ความสามารถนะนะครับมันคืออะไรนะครับโดยที่ผมเนี่ยไม่ได้อัพเลยอ่ะพื้นเอ้ยผมกดผิดนะนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับพื้นที่ Chaos เนาะนะครับอ่ะยืนวัดกันมันเลยดูดิลดไหม ดีดทันไหมนะครับอ่ะดูนะดีด เลือดดีดทันไม่ทันนี่นี่คือพื้นที่ Chaos นะนะครับท่านผู้ชมดูเอานะนะครับ เดี๋ยวหาว่าผมขี้โม้นะครับบางอย่างเนี่ย บางคนก็คิดว่าผมสร้างกระแสนะครับคือผมทำช่องนี้จากคนดูอ่ะยี่สิบ สามสิบคนนะจนถึงตอนนี้นะครับคนดูค่อนข้างเยอะผมไม่ต้องมาผมไม่ต้องจำเป็นที่ต้องมาสร้างกระแสหรอกครับหรือว่าต้องทำนู่นทำนี่ ผมทำผมทำได้จริงแล้วผมทำแหละผมไม่ได้ตัดต่อด้วยนะคือทำทำเลยประมาณนี้นะครับไอ้ แล้วก็ไอ้เสื้อที่ผมทำเนี่ยนะครับผมเอาแค่ออฟระเบิดคือแบบ เอาเอาเหมือนตัวอย่างเนี่ยแล้วที่ไปบวกลบกายเนี่ยเพราะมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะออกแค่นั้นเองนะนี่คือประเด็นสำคัญนะครับว่าทำไมผมทำแบบนั้น สิ้นเปลืองไหมนะครับผมเป็นเสร็จเนี่ยผมใช้ไปสามสิบสี่ อี เอ็กซ์ ก็อีกเจ็ดสิบสี่ผมสามารถขายได้เสื้อตัวนั้นเนี่ยออฟระเบิดผมทำติดแล้วนะ ต้องบอกว่าผมขายไปแปดสิบสองเองอะกำไรเท่าไหร่คิดเอาแค่นี้เองนะนะครับ เอาละลุยต่อนะครับนู่นเนี่ยมันระเบิดหมดเลยเห็นไหมครับ อ่าอยู่คนละฟากบั้มเข้าไปนะครับนี่คือการระเบิด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ยติดกันหายหมดนะครับ แล้วเมื่อเราบวกบอสเนี่ยนะครับเราปล่อย skill ลื่นไหลเลยก็ได้นะครับแต่ว่าใช้ความชำนาญนิดนึงนะนะครับ เนี่ยเล่นง่ายมากครับระเบิดเลยที่ผม แต่ว่าผมไม่ได้เปิดเสียงนะนะครับเพราะว่าอย่างมันจะตีกับเสียงพูดผมนะ บึ้มนะครับหายหมดเลยนะครับ เรามาทำลายบวกบอสกันนะครับฉะนั้นไปหาบอสกันก่อนดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลาท่านผู้ชมด้วยเนาะ ว่ามันจะวิกี่วิดีกว่านะครับเพราะว่าบางคนบอกว่าเล่นตามผมแล้วมันแบบ จบไม่ได้นะครับบอสใหญ่ไม่ผ่านอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูนะ เอาบอสนี้เป็นหลักแล้วกันนะครับ ความอึดความถึกเนี่ยมีมหาศาลนะครับย้ำอีกครั้งนะโคตรมหาศาลความถึกนะครับการรีเลือดเนี่ยพุ่งปี๊ดอย่างกับเร็วจรวดนะครับแล้วก็ผมไม่ได้อัพวอลแพดด้วยเห็นไหมครับ สู้พื้นที่แคออสได้แบบสบายๆแล้วดูวอสนะนะครับมันกี่วิแล้วก็ลิงก์เกมเหมือนเดิมนะนะครับ ไป ไม่ได้เปิดเสียงความมันไม่ค่อยมีเนาะนะครับท่านผู้ชมก็ เอาป้อมไปแดกก่อนนะครับเราตั้งป้อมส่วนไว้ก่อนนะ เอ้ยเอ้ย ดูมันวางครับ วงวงสายฟ้านะครับถ้าเราไม่อึดกว่านี้รับรอง ดิ้งไปแล้วนะครับ ปื๊ดเข้าไปครับแล้วก็กระชากออกแค่นี้ครับปื๊ดแล้วก็ชากออกปื๊ดแล้วก็ชากออกเพราะว่า damage มันได้จากตรงนี้นะ โอเคแล้วก็ตีไปตรงนี้ครับ ตีไป ตีกระจกไปเรื่อยๆครับแค่นี้เอง พยายามหลบวงสายฟ้าให้ได้นะครับ <laughs> ผมโดนแล้วผมยังสะดุ้งเลยอ่ะมันวางแล้วแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับแบบนี้ปื๊ดแล้วก็หายนะครับเห็นไหมครับว่า damage มันล้นมาก damage ล้นมากๆนะครับมันถึงปื๊ดหายแบบนี้นะ แล้วก็วางต่อได้เลยนะครับ กด อ่า frenzy ฟรับหายครับ ตายแล้วท่านผู้ชม ได้แล้ววะ <laughs> เนี่ยคือ damage มันล้นมากนะครับที่ที่เคยดราม่ากันว่า damage ผมยังไม่ถึงนะครับหรือว่าไม่แรงพอผมฟลุปเดียวหายเลยนะครับเพียงแค่ปื๊ดแล้วก็ชากกลับมานะครับ Blade Fury มันจะกระชากตัวกลับมานั่นคือความเสียหายที่อ้าวได้ขวดเฉยนะครับเดี๋ยวแจกขวดดีกว่าไหมนะครับเอาง่ายๆซึ่ง ลีกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นรายรับรายจ่ายให้ดูแล้วกันนะครับว่าผมเนี่ยรายรับเท่าไหร่นะครับซึ่งรายจ่ายผมก็ค่อนข้างจะเยอะผมทำของของของเล่นเยอะนะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยผมได้มาเกินเกินเกินเจ็ด เกินเจ็ดร้อย อี เอ็กซ์ แล้วนะครับแล้วก็หาขายตามอ่า หาขายด้วยแล้วกันนะครับเนี่ยขายไปเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะนะครับเอาตังค์ไปซื้อ เกมอ่า Rust แล้วก็ SCUM มาเล่นเนี่ยคิดเอาแล้วกันนะครับว่า ผมเนี่ยสาย craft ตัวจริงไหมนะครับที่ดราม่ากันแล้วก็ damage ผมแรงไหมแค่นั้นเองนะ นี่คือ ทำคลิปประชดให้ละกันนะครับว่าเฮ้ยช่องเนี่ยมันของจริงเว้ย